นี่นะคะก็มากล่องใหญ่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นจะแกะ ว่ามันเป็นอะไรนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่หมดพายุหิมะไปแล้วใช่ไหม วันนี้ค่ะนุ่นก็ได้สั่งของหลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าพอเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินสถานการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นนะคะ ไม่มีน้ำไม่มีไฟเนาะ เสบียงต่างๆนะคะ ที่นุ่นได้เตรียมไว้มันก็ล่อยหลอลงไปนะคะ แล้ววันนี้ค่ะนุ่นก็ได้รับของที่สั่งไปนะคะ ก็ได้มีการสั่งออนไลน์ คืออยู่ที่นี่นะคะ คือนุ่นเป็นคนที่ชอบซื้อและสั่งของออนไลน์มากๆนะคะ คือที่นี่ระบบการจัดส่งของเขาเนี่ยมันก็ค่อนข้างไวนะคะ แล้วก็เชื่อถือได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการชำรุดหรือว่าสินค้าหายอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะตามได้ง่ายๆเลยค่ะ เนี่ยนุ่นก็สั่งมาเยอะมากๆนะคะ ก็จะเอามาให้เพื่อนดูว่าก็ได้รับมาเรียบร้อยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอาหารกระป๋องนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทูน่า เป็นซาดีนนะคะ แล้วก็จะมีพวก โปรตีนบาร์นะ ก็สามารถทานได้เป็น snack หรือว่าอาหารกลางวันก็ได้นะคะ แล้วก็ที่นุ่นสั่งมาเพิ่มเติมนะคะ มาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนละกัน และนี่ค่ะ นุ่นก็ได้สั่ง candle lighter นะคะ ซึ่งก็จะเป็นเหมือนแบบปืนเพื่อที่จะยิง ติดไฟนะคะ ซึ่งนุ่นนะคะก็กังวลเรื่องความปลอดภัยนะ นุ่นก็เลยสั่งเป็น ปืนยิงไฟ ตัวนี้มานะคะ มันก็จะค่อนข้างปลอดภัยนิดนึงนะ มันจะเป็นแบบ electric lighter นะคะ มันก็ใช้ง่ายๆนะคะ คือเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ อืม เห็นไหม แค่นั้นเองค่ะ แล้วมันก็เราก็สามารถจุดไฟได้นะคะ ง่ายๆ แล้วเราสามารถชาร์จได้นะคะ โดยใช้ ยู เอส บี ก็ชาร์จเข้าไปนะคะ ก็สามารถใช้ได้หลายหลายครั้งมากเลยค่ะ ถ้าจำไม่ผิดก็แบบว่า เก้าร้อย ครั้งได้มั้งคะ แล้วชาร์จครั้งหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ใช้ไปเถอะนะ อันนี้ก็จะปลอดภัยหน่อย นะ ในการจุดไฟนะคะ น่ารักดี <laughs> ชอบ คือก็ไม่อยากใช้ไอ้ ไม้ขีดไฟอะค่ะบางทีคือเราก็กังวลเรื่องความปลอดภัยนะคะอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะว่าของที่ควรมีติดบ้านนะคะในช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะในกรณีที่ไฟดับเนาะแล้วก็น้ำไม่ไหลนะคะก็จะเอามาฝากเพื่อนๆนะคะว่ามีติดบ้านไว้ก็ดีนะคะ แน่นอนแหละหนึ่งก็คือพวกไฟฉายนะคะ เนาะพวกไฟต่างๆนะคะ อันนี้คือข้อแรกนะ แล้วนุ่นก็มีอีกอันนึงก็จะเป็นเหมือนแบบโซล่านะคะแต่อันนี้สำหรับติดไว้นอกบ้านนะคะ solar light แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะมันจะเป็น เนี่ยค่ะมันจะเป็นเหมือนแบบ โคมไฟ นะ เดี๋ยวแกะให้เพื่อนๆดูละกัน มันแพ็คหนึ่งมันก็มีอยู่สี่อันนะคะ อันนี้นุ่นสั่งมาใหม่ เพราะว่าของเดิมนุ่นน่ะมีอยู่สองอัน นั่นก็คือนี้ก็ค่อนข้างเก่าแก่มากนะคะ ก็เลยอยากได้อันนี้มาไว้สำรองด้วยเหมือนกันค่ะ มันก็เป็นสไตล์น่ารักอะไรเงี้ย แล้วก็มันก็ปลอดภัยตรงที่มันใช้แบตเตอรี่นะคะ เราก็ไม่ต้องเสี่ยงกับ เรื่อง อ่า ไฟ เนาะ เนี่ยค่ะ ชัดเจนเนาะ น่ารัก แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่เอานะคะ โอ้ จ้าเหมือนกันนะเนี่ย กล่องหนึ่งก็จะมีอยู่สี่อันนะคะ ราคาก็ไม่แพงมากค่ะ ถ้าที่เมืองไทยมันก็อาจจะไม่มีรูปแบบอย่างนี้เลยนะ เพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะคะ แบตเตอรี่ค่ะ หรือว่าถ่านเรานั่นเองนะคะ นุ่นก็มีแบบว่า เอ่อ double A นะคะ แล้วก็เป็นถ่านแบบ โอ้ยหนักมาก แล้วก็เป็นถ่านนี้เลยค่ะ เป็นถ่านอันใหญ่อะ เดี๋ยวแกะก่อน เป็นถ่าน อ่า ก้อนใหญ่นะคะ ในกรณีที่เราแบบ เอ่อ เอาไปใส่พวก เอ่อ ไฟฉาย เนาะ หรืออะไรพวกแบบ เพื่อที่จะทำให้เรามี ไฟใช้นะคะ แกะยากแกะเย็นจังเลยอะ คือขี้เกียจเดินไปเอา เอ่อ Unbelievable โอ้ยถ้าจะแกะยากขนาดนี้นะคะ มันก็จะเป็นถ่าน อ่า เขาเรียกว่าถ่านดีเซลนะคะ อัลคาไลน์ค่ะ เนี่ยนุ่นก็ซื้อไว้ประมาณ หกสี่ยี่สิบสี่ สองโหลค่ะ ก็มีติดบ้านไว้นะคะ ก็ดีเนาะ นี่คืออย่างที่สองนะคะ อย่างที่สามค่ะ นั่นก็คือพวกของแห้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทูน่านะคะ หรือว่าจะเป็นซาดีนค่ะ ซาดีนนะ แล้วก็เป็นพวกแบบ โปรตีนบาร์นะคะ ก็สามารถทานได้เป็นมื้อ มื้ออาหารของเราด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เป็น snack นะคะ แล้วก็เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ตามนั้นเลยค่ะ <laughs> อันนี้ก็คือสามอย่างนะคะ แล้วก็อันที่สี่ค่ะ อันที่สี่ก็คือ อ่า ที่ดับเพลิงขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ไว้เผื่อฉุกเฉินค่ะ ส่วนอันที่ห้านะคะ นั่นก็คือ power bank ค่ะ นุ่นเพิ่งได้รับ delivery มาวันนี้เองค่ะ คือนุ่นก็สั่งไป อ่า คือจริงๆแล้วนุ่นมีอยู่หนึ่งอันนะคะ แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะ ว่าส่วนใหญ่ power bank เนี่ยนุ่นก็จะไว้ใช้ชาร์จโทรศัพท์เฉยๆนะคะ ในยามฉุกเฉินนะคะ จำเป็นก็จะใช้ power bank นะ เพื่อที่จะชาร์จนะคะ แต่แล้วก็เราก็สามารถชาร์จได้ที่แล็ปท็อปเช่นกันนะคะ เราก็สามารถชาร์จในรถด้วยนะ แต่ว่าถ้าชาร์จในรถเนี่ยก็จะต้องขับรถนะคะ ออกนอกจาก building นะ แล้วก็ทำการชาร์จนะคะ ไม่งั้นมันก็จะ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันก็จะมีผลร้ายนะคะกับเราทำให้วิงเวียนศีรษะได้นะ เราอาจเสียชีวิตได้เลยนะคะ เอาละค่ะ นุ่นก็นี่นะคะได้ power bank มา คุณนุ่นสั่งเพิ่มมาสามอันนะคะ ได้มานี่นะคะ สองหมื่น เอ็ม เอ เอช นะคะ ก็คือใช้ได้ประมาณ เก้าสิบสอง ชั่วโมงค่ะ ส่วนอันที่สองนะคะ ก็จะเป็นแบบ อ่า หนึ่งหมื่น เอ็ม เอ เอช นะคะ ก็ได้มาสองอันนะคะ ราคาก็ประมาณ อ่า ห้าสิบ เหรียญ อันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย โอ้ อันนี้ราคาประมาณ สิบ เหรียญเองค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ห้าสิบ เหรียญนะคะ Angle ค่ะ และนี่นะคะก็คือ power bank ตัวที่สามนะคะที่นุ่นสั่งมา ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เหรียญค่ะ มีสายนะคะที่ติดมาอย่างเงี้ยเนาะเราก็ไม่ต้องพกสายต่างหากนะคะ ก็อันละเท่าฝ่ามืออะค่ะ กันสามอันเนาะก็มีไว้เพื่อเป็น backup นะสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์หรือว่ากล้องอะไรต่างๆนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะก็ลากันไปก่อนนะ เดี๋ยวนุ่นจะไปเก็บของนะคะ พอดีว่าอันนี้ก็สั่งมาเพิ่มเติมนะคะ เอาละค่ะ อย่างนั้นก็ลากันเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ